เดี๋ยวจะเดิน เราจะลงไปดูข้างล่างกัน ตอนนี้ก็เป็น เป็นบันไดที่ทางเจ้าหน้าที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้เราได้เดิน
ตอนนั้นสงสัยน้ำคือจะท่วมแถวนี้
ขึ้นมาเดินขึ้นเดินลงได้สะดวก เมื่อก่อนก็ไม่มีอะไรครับถ้ำนี้ ถ้ำใหญ่นะครับ ถ้ำใหญ่มาก ปากถ้ำใหญ่มาก
ปิดก่อนให้เขาเดินไปก่อน
งานดูบน อันนั้นปากถ้ำนะฮะ นึกถึงสภาพความยากลำบากตอนที่จะมากู้ มาช่วยชีวิตของ สิบสามหมูป่า
นี่ก็ไฟช่างไฟ